โฮ่โฮ่โฮ่ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ลัคกี้ รีเทิร์นนะซานตาคลอสอ้วนน่ารักนะทุกคน ก็ เห็นอย่างนี้นึกว่าคลิปเก่าใช่ไหมไม่ใช่นะทุกคน <laughs> เป็นคลิป888เวอร์ชัน <laughs> 3นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยคิดอะไรไม่ออกแม่งคอนเทนต์ซ้ำแม่งเลย <laughs> ก็วันนี้มาเล่นทุน888ครับทุกคน <laughs> ก็มาตังเวนะครับ ทุกคนดูสังเกตอะไรไหมว่า เปิดคลิปมาผมจะบวกนะครับ ก็คือนั่นแหละเทคนิคที่เราได้ใช้ไปนะคือการ bet 8 บาทหมุน10 รอบนะครับ รอบนี้เราจะมาทำสถิติทุบสถิติตัวเองที่ทำไว้นะครับรอบแรก 2,300 รอบ2 5,000นะ รอบนี้ต้องถึงหมื่นครับทุกคนไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะไปครับ โอเค ทริคที่ผมบอกนะครับคือเรา bet มือเองมา10 รอบนะทุกคนแล้วค่อยเปิด auto นะ รอบเดียวเอ้ยเฮียมาว่ะมาว่ะมาว่ะ สะดุ้งเลยทุกคน เขาเรียกว่า bet warm นะทุกคน แต่บางคนจะ bet warm ได้แบบ บาท2 บาทนะผม bet warm ได้8 บาทนะเพราะว่าเป็นเลขมงคลของ ผมนะทุกคน มงคลไม่มงคลก็ดูนะครับ ก็บวกมา2คลิปอะครับน้องๆจิกเลย สวยมาก โอ้โห บอกเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะสวย230สวยนะ567 576ดิ โอเค376เอาไอ้แกเลขเดิมเนี่ยเป็นแค่ตัวหน้า สวยเพื่อดอกนี้อะไร19โตนะทุกคน โคตรสวย สวยเลย 5 หมุนสุดท้ายครับ ถอยหน่อยได้ปะ โอเคเดี๋ยวหมดนี้เราจะปรับ bet นะทุกคนว่าดูตรงแล้วกำลังมานะอีกตัวเดียวเพื่อน อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวขอหน่อย โอเคมาจริงครับทุกคนแตกในนะทุกคน บันเทิงครับบันเทิง บันเทิงแน่นอนครับผมสั่นเลยครับ อย่าเบ้าอย่าเบ้า เป็นไงทุกคนสวยผมนะครับ bet เองก่อนนะครับประมาณ10 ถึง 5 5 ถึง 10 ทีนะครับ ถ้าไปปรับ auto นะครับ สวยมาก สวยตอนนี้ สวยครับเติมแถม หายปังโอ้หายปังไม่มาฮะ ตอนนี้เท่าไหร่800อ่ะอ๋อ300เนี่ย800มันหน่อย โอเคจบนี่เราจะปรับ bet นะทุกคน สวย448แล้วทุกคนดอกนี้ให้ปังให้ปังก็มาโอ้โหให้ปังตัวแรกครับ ให้ปังค่ะแถวแรกทุกคน ให้ปัง โอเคทุกคนผมจะโชว์นะครับ โอเคทุกคนผมจะค่อยๆขยับลงมาฝั่งขวานะครับ โอเคผมจะขยับกลับมาที่เดิมนะ โอเคครับเรียบร้อยครับเป็นการหลอก AI นะทุกคน <laughs> ไอ้เชี่ยอะไรของกูวะเนี่ยโอเครอบที่แล้วที่เรา หยุดชะงักไปเนี่ยเพราะว่า มันไป bet 30นะทุกคนจริงๆมันบอกประมาณ 5,500 นะครับแต่ว่าผม bet 30เลยประมาณ 4,000 4,900นะ ก็ free game 2,400ทุกคน เดี๋ยวเรากด bet 30ปล่อยไหลทุกคนตอนนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ สูตรเสิร์ชไฟไว้ทุกคน เข้าใจเข้าสู้นะครับ สูตรเสิร์ชปล่อยไปก่อนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โหเฮียบอลรวยด้วยทุกคน ผมแย่แล้วครับ ผมแย่แล้วเพื่อนๆ
东边一点红。
เราแบบพันกว่าแล้ว สวยเพื่อนหงจง310โอเคไม้ไผ่300โอเค2.2700 2.2700อ่ะทำไมอ่ะ3414ทุกคนดอกนี้สวยสวย สวยเพื่อน สวยสวย โอเค ไหลๆไปเลยเพื่อนไหลๆไปเลยเข้าไปกินได้ยังดีนะเพราะว่า bet 30นะ ผมไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆทุกคนมาจองเว แต่ว่าวันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ 10,000นะเพราะว่า โอเคไหลไหลไหลเพราะเราไอ้นี่นะ เราจะทำลายสถิตินะทุกคน ทุน888เนี่ยบวกมาหมดนะครับแต่ว่า คลิปแรกบวก 2,000 คลิป2บวก 4,000 กว่านะครับคลิปนี้บวก 6,000นะแต่ว่าผมจะให้ถึง 10,000 นะทุกคน คุณจะทำได้ป่ะฮะ ต้องดูสถานการณ์นะถ้าเกมมันไม่ค่อยจ่ายมันก็จะไปนะทุกคน ผมไม่นั่งแช่นานนะ
东边一点红，东边一点红。
16หมุนสุดท้ายครับทุกคน สวยเพื่อนสวย สวยเต็มแผงไอ้เชี่ยเต็มแผงโคตรสวยทุกคน 4,479ทุกคนโอเคเราได้เลือกของจริงทุกคนผมไปแล้วครับ โอเค14หมุนให้มันหมดดีกว่าเอาไป ก็ถ้าใครอยากลองเล่นตามไปลองเล่นได้นะทุกคน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเอาทุนเข้ามาสัก 5,000 ถึง 10,000 เนี่ย bet 30ถึง 60กำลังดีนะทุกคนอ้าวไอ้เหี้ยเข้า free game what the fuck <laughs> เข้าไปเกม what the fuck ก็จะไปเลยเวน โอเคสวยเพื่อนเฮ้ยวายสามตัวนี้โคตรสวย วายสามตัวนี้โคตรสวย2,400เชี่ยต้มหล่นครับทุกคนต้มหล่น ต้มหล่นทับครับทุกคน
二条。
สวยเพื่อน
2倍
คนที่ดูนะครับ
4倍
จุดเริ่มต้นเราคือ888นะทุกคน ดูเดี๋ยวว่าเรามาไกลขนาดไหนอ่ะ
2倍
ลงมา12,000แล้วทุกคน
4倍
เทคนิคลับที่ผมบอกไว้ทุกคนไปลองใช้ได้นะครับ
2倍
สวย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 2010
10倍
โอ้โหกำไรทุกคน ที่เหลือคือกำไรแบบว่าโอ้โห17,000แล้วทุกคน ในสี่บทอ่ะ
2倍
มันเป็นฟรีเกม30 บาทเนี่ย แล้วแม่งจ่ายอย่างแพง
红中4倍
เปิดเพื่อน564ครับ7,800ทุกคน เพียงโคตรโหดเลยครับ ผมไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ ที่ฉันลุ้นแม่งกลัวแม่งจะเข้าอีกนะครับเพราะว่าผมจะไป ก็อยากลองเล่นตามก็ไปลองเล่นก็ได้ทุกคนไปลองใช้สูตรเทคนิคอะไรที่ผมบอกไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ